เพลงแบบว่าคลอเคลียร์ไปด้วยนะฮะ
ครับผมเอาเพลงคอคอไปด้วยใช่ไหมฮะ
โอเคครับ
ของคาราบาวได้ไหมครับ
เอาเพลงในอัลบั้มก็ได้ครับ
<laughs> โอเคฮะ
อ่ะ
พร้อม
ยืนขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ฮะอย่ามองตรงนั้นนะครับ
ห้ามเอามือไปแตะนะครับ เอามือไปแตะจะตีมือนะครับ
ไปทางขวา
ยืดให้สุดยืดให้สุดยืดให้สุด
ปึ๊บ
ใครเป็นเน็ตบอกนะครับ
ยืดไปขวาครับ
ยืดกันหน่อยยืดกันหน่อย
พูดซึบ เมื่อไหร่ซ้าย เรามาหมุนคอนิดหนึ่ง ช้าๆ
หมุนคอกันนิดนึงนะครับ
หมุนกลับครับผม เดี๋ยวเรามากระโดดพร้อมกันนะ กระโดดไปพร้อมเพลง ไป
Jump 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 jump
โดดหน้าหน้าหลัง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 
เป็นครั้งแรกที่พื้นชั้น 29 สะเทือนได้ขนาดนี้นะครับ
ทีนี้ไปขวาซ้ายนะครับไปขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ฮึบต่อไปขอหน้าขวาหลังซ้ายไปหน้าขวาหลังซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหน้าขวาหลัง โทษนะฮะข้างหลังมีปัญหาทางซ้ายหรือขวาป่ะฮะ ทำไมกระโดดดูไม่พร้อมกัน
ไม่มีปัญหาซ้ายขวามีปัญหาที่ข้อขาฮะ
อ๋อมีปัญหาที่ข้อขา
ซ้ายขวาไม่ค่อยมีฮะ
โอเค เอาเป็นว่าเรามาสะบัดตัวพร้อมกันสักทีหนึ่งสะบัดแล้วก็ พร้อมกันนะ1 2 3อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเจอกันใน
โอเค นะครับ ด้านนี้ผมไม่